บริษัท พัชร์ ฟู้ด อินเทลลิเจ้นซ์ จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนมข้นหวานและนมข้นจืดภายใต้แบรนด์ GoodWill เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ GoodWill Cream Mix นมผสมสูตรสำเร็จแห่งความอร่อย ที่จะทำให้ทุกเมนูของคุณอร่อยเหมือนมีบาริสต้ามาชงเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคอกาแฟที่ต้องการความสมบูรณ์แบบของรสชาติ และได้มาตรฐานในทุกแก้ว ถือเป็นทางเลือกใหม่ที่เข้าใจผู้ประกอบการ โดยทางด้านนายอิทธิพล ปฏิมาวิรุจน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท พัชร์ ฟู้ด อินเทลลิเจ้นซ์ จำกัด ได้กล่าวว่าด้วยประสบการณ์การบริหารธุรกิจครอบครัวมานานกว่า 20 ปี จึงมีความเข้าใจในอุตสาหกรรมนมข้นหวาน นมข้นจืดเป็นอย่างดี เข้าใจในความต้องการของลูกค้ากลุ่มผู้ประกอบการ จึงได้ก่อตั้งบริษัท พัชร์ ฟู้ด อินเทลลิเจ้นซ์ จำกัด ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์ GoodWill เพื่อเข้ามาช่วยแก้ปัญหาและเป็นทางเลือกให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการ ให้ได้รับสินค้าที่คุ้มค่า และได้คุณภาพมาตรฐานระดับโลก
มากยังไง
นี้ ชื่อเพลงอะไรนะขออีกรอบ
ชื่อเพลงว่า Farewell ครับผมหรืออีกเรียกภาษาไทยว่าเพื่อนที่ไม่ดีครับ
อ่า อ่าเป็นยังไงคะเพลงนี้
มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่แอบชอบเพื่อน แล้วก็ไม่กล้าบอกเพื่อนเก็บไว้ในใจใช่ครับผม
อันนี้แต่งมาจากส่วนตัวเลยไหมคะ
มาจากเรื่องราวชีวิตของเราด้วยส่วนหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ผลตอบรับของเพลงเป็นไงบ้าง
ผลตอบรับถือว่าเกินคาดมากครับทีแรก เราก็สุ่มทำมาเหมือนกันว่ามันจะถูกใจพี่ไหมหรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่าพอองค์ประกอบรวมไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่าเป็นเนื้อเพลงส่วน ทุก part มันดูลงตัวมากๆก็เลยพอใจมากๆเลย
แล้วคุณเพื่อนเราเขามีช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ปั่นยอดวิวให้ไหม
เขาบอกว่าเขาช่วยปั่นตลอดนะครับ
เออ
อ่า
เขาบอกว่าเขานอนฟังเพลงนี้ตลอดใช่
อ่าแล้วเขาช่วยแบบออกไอเดียไหมแบบเฮ้ยแอบชอบเพื่อนแต่งอย่างนี้นะแต่งอย่างนี้นะ
เออ
แต่ในส่วนของการแต่งเพลงเราแค่จะไปบอก story ของ มีพี่มีนแล้วก็พี่นาววงเนยเป็นคนทำผลงานเพลงนี้ขึ้นมาใช่เราแค่บอก reference ว่า story มันเป็นแบบนี้ครับพี่ใช่
ขอร้องเพลงเราได้ยัง คุณนุ๊กขอร้องเพลงเราได้ยัง
ร้องได้แล้วครับผิดผิดถูกถูกนิดนึง
พี่ถูกๆด้วย
ใช่
แต่ว่าก็แสนแตกแล้วเนาะพี่ปาย
แสนแตกแล้วใช่
เป็นไงบ้างกับแสนแรกของเพลงเรา
ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันรับชมรับฟังแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบผลงานเพลงนี้ด้วยครับ
ลิขสิทธิ์
อ่า
ลิขสิทธิ์ ปีนี้ก็ค่อนข้าง ปล่อยเพลงมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้มันเป็น plan ของปายที่รู้สึกว่าอยากจะปล่อยผลงานให้แฟนๆได้ติดตามตลอด
ก็มันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เพราะว่าเราจะมีอีก3เพลง เพราะว่าจะให้ครบ1อัลบั้ม
อ่า
เพื่อที่เราจะทำเป็นอัลบั้มออกมาใช่
จะเป็นแบบแนวไหนแบบไหน
สามเพลงมีแบบแนวคร่าวๆเพลงต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งรถ
อืมความชอบของเราเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ ตบท้ายด้วยเป็นเพลงที่อยากมอบให้กับแฟนคลับครับ
เหมือนเราก็มั่นใจมากขึ้นกับการที่ปล่อยผลงาน feedback ดีก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นผลงานที่ปายตั้งใจ
ใช่มั่นใจครับ
แฟนๆก็ชมว่าเสียงเพราะขึ้นร้องเพลงเก่งขึ้นแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็ พยายามแบบเต็มที่ครับอยู่ในห้องอัดเกือบประมาณ3ชั่วโมงได้
อันนี้เวลาปกติใช่ไหม
เวลาปกติถ้าปกติมันต้อง5ชั่วโมงอย่างต่ำครับ
เออแสดงว่าก็เร็วขึ้น
ได้
อ่ะล่าสุดวันเกิดคุณนุ๊ก
วันเกิดคุณนุชอาทิตย์หน้า เราไปไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะเราเตรียมหรือยัง
ก็ ขออุบไว้สักนิดนึงครับเพราะว่าน่าจะได้เล่นเป็นวงปิดวงหลักเลยครับวงที่
อันนี้คืออุบแล้วนะ
อุบไว้นิดหน่อยครับแต่ก็คือ วงคุณนุกน่ะเล่นเปิด
อืม
วงปลายนี่เล่นปิด
อ่า
วงปิดนี่คือวงตัวเป้งตัวใหญ่
อ่าคือเราตัวใหญ่กว่าเขาเหรอ
ไม่ มันเป็นความ
หมายถึงเราแบบ popular กว่าเขา
popular ใช่ so hot มากครับ
เออ
วันเกิดนุชก็คือได้เจอปายแน่นอน
ได้เจอแน่นอนครับผม
แล้วเราเตรียมของขวัญอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือยัง
ต้องรอลุ้นกันครับ
แต่เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
เตรียมไปแล้วครับ
เป็นของที่เขาชอบแน่นอน
ของที่เราชอบด้วยครับ
อ๋อ ยังไงเอ่ย
จะได้ผัดกันใช้
เออ
ฮะ
ฮะไม่รู้
พอเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเงี้ยพี่ปายเวลาเลือกของขวัญให้กันอย่างเงี้ยยากไหม
ยากมากส่วนหนึ่งก็ คือ จะพูดอยู่เสมอว่านุกเขามีแบบครบเกือบทุกอย่างแล้วแต่มันจะมีบางอย่างที่ มันก็มีอีกชิ้นก็ได้หรือว่า ในเนื่องในวันสำคัญมันก็เวลามองเห็นของชิ้นนั้นก็จะได้คิดถึงว่านี่ของขวัญวันเกิดที่เราให้
อันนี้เราแบบตะล่อมถามเขาไหมว่าเขาอยากได้อะไรหรือเราแบบว่าสังเกตอยู่ตลอด
ก็คือจากที่เราจับสังเกตมาตลอดก็คือเขาเปลี่ยนตัวชอบอยู่ตลอดเลย ชอบมอลลี่ชอบพระชอบอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ
เออ
แล้วเอาแล้วเดาใจเขายังไงทีเนี้ย
ก็เลือกแบบที่เราชอบดีกว่าครับ
อ่า เจ้าของวันเกิดชอบไหมไม่รู้แต่ว่าเราชอบเหรอ
ใช
ขออ่นุญาตถามอีกนิดนึงตอนนี้เห็นคุณนุชเขาบอกว่าจะทำร่างทองตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
ร่างทอง
อืม
ออกกำลังกาย
ฟิตหุ่นฟิตหุ่น
ฟิตหุ่น
อ๋อพี่ทูล ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับ เขาหยุดเล่นมาสักพักแล้วครับ <laughs> พอถามเพราะว่าได้นั่งกินข้าวด้วยกันก็ถามว่าเอ้ายังออกกำลังกายอยู่ไหมเนี่ยเขาว่าไม่ได้ออกแล้วเพื่อนตั้งแต่กลับจากเกาหลี
อ่า
เขาก็เลิกออกกำลังกายแล้ว
ก็คือจะไม่ได้เห็นร่างทอง
ต้องรอลุ้นดูครับอาจจะแปลงร่างมาก็ได้
อ่าอ่ะ
หรือเป็นร่างทองแล้วเขาเลยหยุดออก
อ๋ออาจจะใช่นะ
อาจจะเป็นไปได้
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง น้ำท่วมเป็นไงบ้างเราไปลงพื้นที่มา
น้ำท่วมก็ได้ไปลงพื้นที่มาล่าสุดที่เราไปหนองคายมา แต่ตอนนี้น้ำน่าจะลดหมดแล้วครับ
ค่ะ
ก็
นึกว่า
ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือน้ำท่วม มีอะไรมีเวลาว่างเราจะไปช่วยแบบนี้ เพราะว่าเราเห็นคนเวลาประสบอุทกภัยอ่ะมันไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ แล้วก็มันต้องการกำลังใจ บางทีไปอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ แต่แค่ได้ไปว่าส่งความสุขเราก็ยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอครับ
ลงไปเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นชาวบ้านแบบบางคนอ่ะ เขาเศร้านะพี่ แต่เขาต้องยิ้มด้วย แบบบางคนท่วมน้ำท่วมไปครึ่งหลัง บางคนบ้านแทบอยู่ไม่ได้เลย ตอนที่ไปเชียงรายรอบที่แล้ว ในบ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องอพยพออกมาอยู่ข้างนอกมันก็เลยแบบไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยช่วยกัน
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเราจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือว่าน้ำท่วมบ้านสูงแค่ไหนยังไง เราก็ส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็มอบรอยยิ้มให้เขาว่าเราเคียงข้างเสมอ
ไม่ขอถามอีกประเด็นหนึ่งนะมันมีแบบเพจดังออกมาเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าศิลปินโดนปลดพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับแฟนคลับ
อืม
แล้วทีเนี้ยตัวเองก็เป็นแบบมีแฟนคลับฐานแฟนคลับแน่นมากๆคิด
อืม
แล้วก็เพิ่งได้พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นยังไงบ้าง
อ่า
หลายๆคนเขาเอามุ่งเป้ามาที่ปา
พูดว่ามาที่ปายใช่ไหมแต่ก็ในโดยรวมของปายแล้วก็กับพี่ๆที่เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นผู้จ้างเราเนี่ย
อืม
ก็คือเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบปกติไม่มีอะไรครับ เราก็เลยว่าเรายังมีหยอกๆพี่เขาอยู่เลยว่าอ้าวมันใช่เหรอพี่ มันไม่ใช่เรามันจะไปใช่เราได้ยังไง เราก็ยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยใช่
จริงๆแล้วความสัมพันธ์กับพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ก็โดยรวมโอเคนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราหลงรักลาบูกี้มากไงแล้วมันเป็นความน่ารักเฉยๆครับ
เพราะตอนนี้ก็จะเห็นว่าอุ้มน้องตลอดเลย
ใช่ติดหนึบเลยกำลังน่ารักกำลังพูดปลายได้กำลังอยู่ในแบบหน้าคันแค่วอะครับ
แล้วอย่างนี้เรากังวลไหมพอมันมีข่าวว่าบางทีแฟนคลับอาจจะแบบทำให้พี่ๆเขารู้สึกไม่สบายใจ
เราจะบอกแฟนคลับอยู่เสมอว่า โอ้โห เราผ่านมามรสุมเยอะแยะมากมายแล้ว กับเรื่องแค่แบบนี้ไม่เป็นไร ให้เรารักกันมาก ๆ ก็โอเค แล้วก็เป็นรอยยิ้มให้กันก็พอแล้ว คนอยู่ข้างนอกจะมองยังไง เราไม่รู้แต่ จุดยืนของเราหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่มันโอเคมากๆแล้ว เรารักกัน คนอื่นไม่รักเราไม่เป็นไร
แสดงว่าเรามีโอกาสได้คุยเรื่องนี้กับพี่ๆแฟนคลับไหม
ก็มี
พอมันมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
บ้าง
ตอนได้ยินข่าวแบบเราแอบเครียดไหมคะแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตามจริงได้อ่านข่าวเราก็ตกใจนะ แล้วเราก็น้อยด้วย ก็คือ เรารักแฟนคลับมากไอ้พูดแบบ ตรงๆออกจากใจว่าไม่อยากให้ใครมาว่าเรา เราอยู่ตรงนี้ด้วยมุมเล็ก ๆ ของเราแล้วอ่ะ ไม่อยากให้แสงไฟส่อง มาทำร้าย เขาครับ
พี่ปายแล้วทีนี้เราแบบมีวิธีการเลือกรับงานยังไงเพราะว่าอย่างตอนนี้มันมีประมาณว่าแบบเอ้ยมันมีข่าวเรื่องระหว่างคนในวงการนะเราเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบดาวรุ่งมากเดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์เดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ลุงลุงเลย
เออเราเลือกรับงานยังไงบ้าง
ก็ สามารถจะเป็นในฝ่ายของผู้จัดการแล้วก็ในบริษัทเป็นคนคัดเข้ามาใช่ว่า แบรนด์ตัวนี้ดีนะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันโอเคกับเราด้วยใช่ครับ
อืมอืมแล้วตัวเราแบบมีแบบเลือกเองด้วยไหมว่าแบบ
สกรีนยังไง
เออสกรีนยังไงตัวเรา
อืม เลือกเองมันก็มีแค่การแข่งขันรถที่เราชอบแค่นั้นใช่ครับแล้วก็มีแบรนด์พรีเซนเตอร์ว่าก็ Sleeping Mask Sosi ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แคนดี้บิงก็ดีใช่ครับ
อ่า
อย่างการรับงานรีวิวของเราแต่ละครั้งอ่ะ เรามีแบบว่าการอ่านการสคริปต์หรืออะไรใดๆ
ต้องสกรีนเออ
มีแบบนี้ไหม
มันต้องสกรีนแล้วก็ต้องลองใช้ก่อนอยู่แล้วครับมันเป็นธรรมดาเพราะว่า เรานำมาใช้เองเราจะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีดีจริงก็ถึงบอกต่อ